เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีหาสิ่งที่มันมีคุณค่ามากที่สุดให้กับตัวเองไว้อย่างเวลาลอกมันวุ่นวายชีวิตเรามีปัญหามากมายหาความสงบไม่ได้เลยนกะ็อลองมานั่งหายใจดูหายใจเข้าฟูดหายใจออกโททำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะต่อไปเราก็เริ่มรู้นะว่า ชีวิตเราก็อยู่แค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเท่านั้นเองหายใจเข้าแล้วไม่ได้หายใจออกนะก็ตายหายใจออกแล้วไม่ได้หายใจเข้าก็ตายในชีวิตเรามีนิดเดียวนะอยู่แค่ปลายจมูกเท่านั้นเองพอใจมันเข้าใจอย่างนี้นะใจก็สงบคนที่มันวุ่นวายตะกละตะกลามหิวโหยแย่ยยงชิงทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกันนะ เพราะมันลืมไปว่าวันหนึ่งมันจะต้องตายมันต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่อุตส่าห์ไปยัง่งกันมาสุดท้ายก็ว่างเปล่ามานอนให้เขารดน้ำมานอนให้เขามัดตราสังถึงเวลาเขาเอาไปเผาไม่มีสิทธิ์อุทธรดีกาใดๆทั้งสิน้น